ณ ศูนย์ศรัทธาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะสดิยามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้เป็นประธานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดปัตตานี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี ศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี Community Isolation CI โดยมีนายอิบราเฮมเบนนา ผู้อำนวยการสำนักงานเลขานุการผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนา เพื่อความมั่นคงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายอำเภอหนองจิก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อทอง หัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานฝ่ายต่างๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปัตตานี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกำลังบุคลากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ สำนักงานสาธารณสุข ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองเป็นต้น ได้ดำเนินการจัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดปัตตานี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี ศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี Community Isolation CI ระหว่างวันที่ 1-30 กันยายน 2568 ซึ่งใช้ศูนย์ศรัทธาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดปัตตานี ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นสถานที่จัดโครงการในครั้งนี้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ติดยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษา จากสถานพยาบาลยาเสพติด และผู้ติดยาเสพติดที่ผ่านกระบวนการ CBTX ชุมชน ที่มีความสมัครใจทั้ง 12 อำเภอ จำนวน 50 คน เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เป็นกลไกในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด ให้สามารถฟื้นฟูสุขภาพกายและใจอย่างเป็นระบบ และเตรียมความพร้อมก่อนกลับคืนสู่ครอบครัวและชุมชน โดยจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจังหวัดปัตตานี Community Isolation CI เพื่อเป็นศูนย์ในการรองรับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดออกมาพักคอยจนกว่าจะมีความพร้อมกลับคืนสู่ชุมชน โดยกำหนดใช้ศูนย์ศรัทธาชน จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดปัตตานี ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นสถานที่เริ่มดำเนินการในจังหวัดปัตตานี ก่อนที่จะขยายผลไปยังอำเภอทั้ง 12 อำเภอในจังหวัดปัตตานีต่อไป
คือวันนี้เป็นการกระบวนการแก้ปัญหายาเสพติดเนาะเรามีขั้นตอนอยู่ประมาณ 7-8 ขั้นตอน อันนี้เป็นขั้นตอน ปลายทางสุดท้ายคือตรงนี้เป็นจุดพักคอยในที่นี้หมายความว่าน้องๆเหล่านี้เขาเลิกยาในยาในเรื่องของการดูแลหรือบำบัดรักษาในแง่ของการใช้ยาทางด้านสาธารณสุข แล้วเขาก็จะมาอยู่ที่นี่ เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่เตรียมความพร้อมให้เขาในด้านสภาวะด้านจิตใจความพร้อมของร่างกายอะไรก็จะมีเรื่องราวของอาชีพการสร้างสภาวะสันทนาการต่างๆที่ตอบโจทย์ให้เขาสามารถไป ใช้โอกาสเหล่านี้ไปสู่ในวันข้างหน้าที่เขาจะกลับไปกับชุมชนเราไม่สามารถกำหนดได้เหมือนการบำบัดด้วยยาว่าจะต้อง14วันเพราะเราต้องใช้เรื่องเวลาเป็นเพราะฉะนั้นเราวางเวลาไว้อย่างน้อย1เดือนกันยานี้แหละ1เดือนเด็กจะต้องอยู่กับเราแล้วก็ฝึกพัฒนาตัวเองทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจ